สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บพบกับริตี้
ส้น
แซ่บ
ซ่า
ในรายการ
รายการปากว่ามือถึง
ว่ามือถึงเดี๋ยว
อะไร
พัก
อะไรอ่ะ
ทำไมพี่เฟียต้องพูดทั้งซนและ ซ่า
ก็เฟียก็ต้องพูดแทนโบโบก็ให้เขาแบบพักผ่อน
กี่ครั้งกี่คราที่โบลากิจ โบลาถึง 2-3 ครั้งแต่อ้นลากิจครั้งเดียวพี่เอกให้เซ็นใบลาออกหมายความว่าอะไรผู้บริหาร
นี่ ฉันไม่เคยให้เธอเซ็นเลยเพราะว่าถ้าเธอเซ็นเนี่ยเธอจะเมื่อยนิ้วเธอสามารถเดินไปได้เลย
ถูก
<laughs> อย่าไปว่าโบนะ
พี่เฟียส อะไร
โบแค่ลารายการเราแล้วไปทำรายการอื่นผิดไหมไม่ผิด เข้ารายการเถอะเพราะวันนี้เดี๋ยวพูดเยอะเพราะแขกรับเชิญของเรา9
เกสเยอะ
คน
9 คนงั้นเอางี้เรา3 คนลาเลยเพราะแขกก็ถามกันเองได้นี่ก็ไม่อยากรู้เลยได้ไปถามค่ะ
แค่ ไม่เราต้องเป็นตัวแทนคุณผู้ชมหน่อยนี่อย่างฉันวันนี้ฉันเป็นสไปเดอร์แมน
คุยต้องคุยข่าวเรา ต้องเป็นเสาหลัก เฮ้ย เธอมีไอดอลเหรอ
ฉันมีไอดอล
อยู่ไหนล่ะ
เปิดตัวสไปเดอร์แมนของเราหน่อยสิขอเสียงปรบมือต้อนรับคนแรกเลยนะฮะน้องโน้ตฮะตามด้วยสมายและเซนจ้า
แดด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่มายืนร่มๆใจร่มๆ
นี่เด็กสาว
ตรงนี้เลย ฉันเป็นโน้ตฉันพูดเลย
แล้วเกี่ยวอะไรกับสไปเดอร์แมน อ๋อโน้ตเป็น Spider Girl เหรอเคยเป็น Spider Girl
เปล่าค่ะพอดีว่าวันเกิดเพื่อนแล้วก็ เขาชอบ
มันเกิดเพื่อน
เพื่อนหรือ
สไปเดอร์
สนิท
เปล่าเขาสนิทเขาสนิท
แมน เราก็เลยจ้างสไปเดอร์แมนมา500
เรามี
ล้านเบาๆ
เธอไม่ได้จ้างเธอไม่ได้จ้างดูนี่จ้า
ชุดยังอยู่ไหมขอยืมหน่อยสิ
พี่วันเกิดพีชเธอลงทุนไปเช่าชุดมาใส่เป็นสไปเดอร์แมนเอาอาหารมาเสิร์ฟ
คนรู้สึกยังไงที่พอรู้ว่าเป็นเรากรี๊ดออกมาก็แตกแตกแล้ว
แต่แตกเลย
ใช่ไหม
ใช่แต่แตกเลยค่ะ
ช่วงหอมปากหอมคอ
สนับสนุนโดย สมาชิกวัตสันมีแต่ได้กับได้
วันนี้ถ้าเกิดว่าใครส่ง SMS เข้ามานะฮะ คือเรารวบรวม The Star มาเยอะมากตัวแทนจากทั้งหมด 10 รุ่นเนี่ย ส่งเข้ามาเลยว่าอยากเห็น The Star 10 รุ่นเนี่ยทำอะไรร่วมกันนะที่ 4155560 ใครที่ตอบโดนใจเรามีนี่จ้า
อะไรอีกอะ
บอร์ด The Star
แต่เดี๋ยวก่อนถามน้อง3 คนก่อนเมื่อกี้เนี่ยบอสพี่อะบอกว่าน้องมากัน9
ค่ะ
คน
ค่ะ
และอีก6ไปไหนจะเดินห้างเหรอ
อีกหกเหรอคะวันนี้เขาลาพักร้อนนะมาแค่3 คนรับตังค์แทนทุกคนเลยค่ะ
จริงเหรอ
ไม่เราจะแบ่งกันเป็นเบรกนะฮะในส่วนของเบรกนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่บอกว่าชอบ
ยังไง
entertain ไงเป็น entertain
วันนี้โบไม่มานี่ญาติโบมานะจ๊ะ
เหรอ
ก็เป็นญาติโบนะเธอ
อธิบายความสัมพันธ์กัน
ญาติแบบ ญาติห่างๆค่ะ คือป้าของหนูเนี่ยที่เป็นพี่สาวของแม่เนี่ยแต่งงานกับลุงของเขาครอบครัวก็เลยต้องมาเจอกันตามงานบวชงาน
อ๋อ
ดีแล้วล่ะที่ห่างเพราะว่าอย่า
อะไรอย่างเงี้ย
เริ่มงงอย่างสมายกับเซนเคยทำอะไรเซอร์ไพรส์เพื่อนๆเหมือนกับนทมา
หนูเคยใส่หน้ากาก
ไม่ใช่เลยลูก
หน้ากากแบบฮาฮาเป็นแบบ
กางเกงในกระดาษ
หน้าฝรั่งแล้วก็แบบเป็นแบบมีขนโลนแล้วก็นั่งรถไฟฟ้า
ไม่ใช่
เออโอ้
ไป
เฮ้ย
แล้วมีลุงคนนึงเขาเดินเข้ามาถามหนูว่าวันนี้วันฮาโลวีนเหรอหนู นั่นเป็นเรื่องแปลกๆที่เคยทำเป็นคนแบบแผงๆ
ก็สรุปแต่ว่าถ้าเป็นพี่พี่ไม่มีเวลาทำอ่ะ คือต้องว่า
พี่ไม่มีเวลาขึ้นรถไฟฟ้าด้วยพี่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์รับอีก2
ต้องว่างๆอ่ะ
งาน
น้องตื่น ตีตัวแตกเลยตื่น
แล้วแซนเคยทำอะไรบ้าง
ครับก็มีฮะมีแบบวันเกิดเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ
มี อืม
แกล้งทะเลาะกับเพื่อนเป็นมุกปกติ
อืม
มกมกมก
แบบต้องทะเลาะกับเพื่อนให้เพื่อนอีกคนให้เจ้าของวันเกิดมาเคลียร์
อ๋
สุดท้ายเราก็แบบทะเลาะกันอีกอะไรเงี้ยเหมือนให้เพื่อนแบบร้องไห้
อ
ทำไมชอบล้อเลียนเน็ตไอดอล
เน็ตไอดอลอ๋อ
ใช่ไหมเออฉันอยากรู้
ใช่
แป๊บเดียวจะไม่รบกวนนานเลยเน็ตไอดอลคืออะไรอะ
เน็ตไอดอล
อะไรกัน
คือคนที่โด่งดังในโลกอินเทอร์เน็ต
อะไร
ใช
ใช่ในโลกโซ่เชียลอะไรเงี้ย
ใช่ไหม อ๋อ
ก็คือจะเป็นแบบเน็ตไอดอลก็คือจะเป็นแบบแบ๊วๆเลย
แล้วแบบ
เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ
แล้วไงสวัสดีค่ะเหรอ
สวัสดีค่ะวันนี้ Socialcam ก็ทำไมเองนะคะ ทำไมเป็นคนแบบใสๆ
ตายละนี่ถ้าขนาดนี้เป็นเน็ตไอดอลโอนก็เป็นได้ตั้งนาน
ใช่
สมัยฉัน 14ไม่มีอะไรไอดอลพวกนี้ไม่งั้นฉันก็ทำได้
หมายความว่า
อ่ะตอนนี้ทำอะไรกันอยู่บ้าง
เจนก็เป็นพิธีกรครับผมรายการ
เฮ้ย
Star Club ครับ
อืม
Music Request ด้วยครับ
แล้วก็เป็นพรามเปิดกล้องละครด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่ครับผมเมื่อกี้เพิ่งไปรับงานมาแล้วก็มาเลย
ขับทั้งตัวอย่างนี้ใช่ไหม
มันเป็นสไตล์พี่ว่า
สไตล์อ่ะทำไมล่ะคะ
ทำไมบ้างเธอ
ของหนูเป็นละครค่ะเรื่องฝันเฟื่องก็ติดตามกัน
อืม
เฮ้ย
ได้ใน
เล่นกับผัวพี่นะ เล่นรู้จักสามีพี่ไหม อันนี้ไม่รู้จัก
พี่เอ รุ่น เอ
นี่เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักหัวเดิน
เออ หล่อนออกไปจาก พี่ว่าผมน้อยๆตรงนี้ผมน้อยๆอ่ะเออ
พี่เอ
พี่
นั่นมันยังไง
เห็นไหมเป็นคนเก็บรายละเอียด เขาสังเกตคน
อย่าโกรธน้อง
นี่แหละสเปคสีพานอย่างนี้
สีอย่าโกรธน้อง
ลงไปรอในสระ
แหละ
ไปไหนล่ะ
แล้ว
ไปไหน
ผู้ชายรออยู่เบรกที่สอง
พี่
ใช้ได้แล้วเนี่ย
ได้เราอ่ะอ๋อวอร์มเสียงใช้ได้เหรอครับ
กินปากเนี่ย
ทำอะไรอ่ะแล้ว
อะไร
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ นึกว่าเข้ามาแบบยิ่งใหญ่ในเบรกนี้ให้เรา
เต้พาคุณพ่อมาด้วยในวันนี้เนี่ย
ครับผมสวัสดีครับวันนี้รู้สึกดีใจมาก
นี่ ครับ
เอาพวงมาลัยไปลูก
เฮ้ย
โอ้ย
อย่าไปพูดอย่างนั้น
นิก
ครับผม
นิก The star 2
ใช่ยังอยู่
เต้อยู่ The star 10
ครับ
ตามคุณ The star เลยจำไม่ค่อยได้
โอ้พี่เอกน้ำ The star 9ครับผม
9 9 กว่า 2ไม่น่าใกล้กันเลยวะ
หมายถึงว่าพี่นิกหน้าผมเด็กเหรอครับ
ไหนๆเข้ามาใน part ของแบบว่านักร้องคุณภาพแล้ว
ถูก
คุณต้องจัดให้รายการของเรา
แล้ววอร์มเสียงนะครับ
เวลาจะขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยฉันไม่เคยเอาเสียงอย่างนี้นะ
ว่าอ่ะ
พูดไม่ออกไม่ค่อยพูดฉัน
เดี๋ยว
นะฮะ
พูดไม่ออกไม่ค่อยถูกคืออะไร
คือเอาเฉพาะเสียงเอาไม่ค่อยโกรธได้ไหม
ไม่ได้โกรธ
พูดไม่ออกไม่ค่อยโกรธ
ไม่ได้โกรธฉันรู้แล้วว่าเพลงมันไม่ดังเลย เขาลองไม่ได้เอาอย่างนี้นะ
เอาเก็บ
นี่
เอาพี่พูดพี่บอกตรงหูนะ ประโย พูดไม่ออกไม่ได้โกรธฉันคงส่งยิ้มให้เท่านั้น แต่มีคำเป็นล้านนั้นอยู่ข้างในฉันไม่แคร์ฉันคนแก่
ไม่ได้
นี่เขาร้องเมโลดี้ไม่มีเพี้ยนแม้แต่
โอ้ ฉันยกมือ
ขอบคุณมากครับผมครับ
แล้วร้องเพราะกว่าดิฉันอีก
แน่นอนค่ะคุณ
โอ้ยน่ารักเป็นคุณเสียงคุณภาพจริง
ครับผมอาจจะเพราะเสียงนะฮะหน้าตามองเลย
ปีนี้ครับ อย่าให้ความรักมันบาดลึกไป เจ็บพอแล้วหัวใจ
เป็นไงวะ
ไม่ โอ้โห
เอ๊ะ
นี่วงลิงคอนเนอร์
ใช่
ท่อนฮุกท่อนฮุก
นี่แหละท่านนี่แหละ
นี่แหละนี่ฮุกแล้วนี่คือพีคสุดของเพลง นี่พีคสุด
ฮุกแล้วพี่นี่ฮุกแล้ว
นี่ฮุกแล้วเหรอ
ฮุกแล้วครับผม
ฮุกคือท่อนจำนะ
ใช่ครับยุคไหนเนี่ย
เธอก็ต้องร้องเพลงฉันสิ
ใช่ครับเพลงพี่เอกนี่
บ้าที่สุดเลย
ติดตาติดใจมาก
ติดตาติดใจ
MV ชอบมากครับ
เพลงอะไรวะ
ก็เป็น คนที่เธอไม่ยอมรับ ที่เธอบอกว่ารักแล้วฉันนั้นควรจะมีความสุข
ไหม
อันนั้นเอกหรือมัมอะไรคนอีกนะ
เรียนเหรอ
แต่อยากฟังสามคนร้องพร้อมกันนะแบบพ่นไฟเลย
อย่าบอกว่ารักนะ
อยากบอกว่ารัก รักเธอเหลือเกินแม้วันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปีแต่คืนนี้ เธอบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอเชื่อฉันคนนี้ ฉันรักเธอ
โอ้โหไม่ได้เลย
เราได้ยินเพลงเพราะๆแล้วมีกำลังใจจะถาม
ใช่
มาถามนิกคนแรกเลย
ครับผม
เป็นเบาหวานนานยังคะ
ไม่ใช่โอ๊ย
ไม่ใช่ นี่เขาหุ่นอย่างนี้อยู่แล้ว
วันนั้นไปหาหมอมาแล้วไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอหมอ
ใช่
ขอโทษ
ไม่เจอโรคเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
วันนั้นไปตรวจมาแล้วที่โรงพยาบาลไม่เจอ
ไม่เจอโรคเหรอ
ไม่เจอหมอ
นี่ถ้าเรียงรุ่นนี่คือนิกคนรุ่นแรก
รุ่นสอง
รุ่นสอง
แล้วก็ลองมาก็คือ
รุ่นเก้า
แล้ว
นี่รุ่น10รุ่นล่าสุด
เอาแล้ว3 ถึง 8ล้มตาย
เดี๋ยวมาอยู่รอเรียง
อะไรทยอยกันไป
นี่นอกจากเขาร้องเพลงเก่งแล้วเขาจะแสดงละครเก่งด้วยนี่เจ้าพ่อซิทคอม
ใคร
อ๋อครับ
เนี่ยนะ
หลายเรื่องหลายเรื่อง
กองเจ้าเสน่ห์ครับ
โอ้ดู
เมื่อกี้ยังบอกอะไรนะอีนี่นะ นี่บอกดูอีกแล้ว
ติดตาม
ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้เนี่ย
ผู้กองเจ้าเสน่ห์ที่เล่นเลยนี่ไงผู้กองตึงไง
กองตึงไหนล่ะ
ผู้กองตึง
หมดหมู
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 นั่นไงจำได้
หมูอ่ะ
เออว่ะ
ที่เป็นความดันอยู่ในโรงพักอ่ะ
เป็นใหญ่เลยนะ
ต้องกินยาขับปัสสาวะ
ใช่โอ้โห
ชอบแบบไหนมากกว่ากันการร้องเพลงกับการเล่นละคร
ชอบทั้งสองอย่างเลยนะครับ เพราะว่าได้ตังค์ทั้งสองอย่างเลย
ส่วนคนนี้ล่าสุดก็เล่นละครด้วย
ครับเล่นละครครับผม
เรื่องอะไรลูก
เรื่องฝันเฟื่องครับ
เอาสิเอาสิเอาสิ
เอาก็เล่นด้วยกันนี่
โอ้ไม่สามีพี่ไปเล่นสามีกลับมาไม่เล่าเรื่องว่ามีเจอ The star เลยอ่ะสามีพี่กลับมาเออเนี่ย พี่ไปเล่นกับนั่นน่ะเล่นกับเพื่อดาวดวงนั้นน่ะเพื่อดาวดวงนั้นน่ะอะไรลุงเพื่อดาวดวงนั้นวะไปเล่นกับเนี่ยเพื่อดาวดวงนั้นน่ะมาเล่นเป็นลูกพี่อะไรคือเพื่อดาวอ๋อ The star
The Star อัปเดตผลงานหน่อย
ของเต้ก็คงจะมีเร็วๆนี้ก็มีคอนเสิร์ตกับพวกรุ่นพี่ๆแหละครับ
รวมกันเนอะ
คอนเสิร์ต10 ปี The Star ครับผม
อุ้ยกี่คนน่ะกี่คน
50 คน
อ่ะนี่คือ part ของนักร้องคุณภาพช่วงหน้าถึงเวลาพวกเราบ้างรายการของเราชอบเต้นใช่ไหม
part ของการเต้นใช่น้ำตาจะไหลรู้อย่างนี้ถ้ามี part เต้น part นี้ฝากเอาไปเลยดีกว่า
โอ้ใจร้าย
อยากเต้นเยอะๆอยากเต้นเยอะ
ไม่ได้ part นี้ต้องมี
เออ
ต้องติดตามในช่วงหน้าครับ
อุ๊ยนี่ไง The Star ขาแดนซ์ของพวกเราอ่ะ
แดนซ์อะไรนั่งนิ่งไปเลย
มองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น แต่อยากจะรักให้มองสมัย
เฮ้ยถ้ามีตรงนี้ก็น่าจะตัดสองช่วงแรกออกเลย รู้จักทุกคนแต่อยากให้แนะนำตัวเพราะอยากได้ยินเสียง
สวัสดีครับกั้งครับ
กัง
สวัสดีครับ ผมฮั่นครับผม
จำได้ นี่เกาหลี
ครับสวัสดีครับ ผมซีดีครับผม
เรียก
นี่
ซีดี
ซีดี
รู้จักคัดเจ็ดไหมเนี่ยแต่วันนี้คัดเจ็ด
นี่ ยังเขาเรียกว่าฟันน้ำนมยังไม่หลุดเลยนะครับซีดีเนี่ย
ซีดีน่าเหมือนเจ้าขุนลูกพี่เจปิ่นมะ เออเหมือนเนาะเหมือนที่เออสิ
17ซีดี17อยู่เหรอลูก
ครับผม 17 ปีครับ
แล้วเมื่อกี้เต้นกันแบบว่าได้ใจเรามาก
ไม่แต่ว่ามีคนออกแบบท่าให้เนี่ยเมื่อกี้เห็นเตรียมเตรียมมาอยู่ใครเป็นคนออกแบบท่า
โอ้ยกิมมิกนิดๆหน่อยๆครับ ไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นครับ
คุณครูนี่ไงคุณครู
คุณครูสอนซีดีสอนเจกสอนอีหน่อย
ถ้าอย่ามองตรงนั้น แล้วก็ เฮ้ย
ได้
เป็นไรครับ
จะตาย
เป็นไรครับ ขอดูหน่อย
รถชน
อ๋อ
พี่อยู่รอบนี้
เพลงมะ
อ๋อ วันนี้คิดนอกกรอบหน่อยนะ
อย่ามองตรงนั้น
เอาอย่าง
รอครับว่าอย่ามองตรงนั้น
มองตรงนั้น
เฮ้ยเป็นคนเต้นไม่หนุกเป็นคนดูหนุกกว่า แล้วทีนี้มาคุยกับกั้งดีกว่าเขาบอกว่ากั้งเนี่ยมีไอดอลก็คือเป็นพี่บี้
ชอบพี่บี้ตรงการทำงาน เขาเป็นคนที่ขยันครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาครับผม แต่ว่าพอเข้ามาจริงๆ พี่ๆทุกๆคนก็เป็นอย่างนั้นหมดเลย เราก็เลยเห็นว่าพี่ๆทุกคนเป็นไอดอลของเราด้วย
นี่คือเรียนเต้นกันมาตั้งแต่เด็กๆป่ะ
ก็ชอบเต้นตั้งแต่เด็ก
ชอบเต้นอะเนาะเต้นทำงานวัดต่างๆ
มา
ใช่ครับ
โอเค
ถ้าทางอย่างเงี้ยต้องเขา
ใช่ต้องให้เขา
ใช่ต้องให้เขาจริง
ไปอยู่กับตั้มเลยนะตั้มหลุม
แมลงแมลงชอบแมลงหน่อยชอบ
ใช่ครับ
หนูไปแว้นข้างนอกไปลูก
ทำไมนี่เมื่อกี้คือเพลงอะไรอ่ะ
แมลงครับ
แมลงไงหนึ่งสองสาม
แมลงตัวนั่น
มาถามถึงน้องๆบ้างดีกว่า อย่างซีดีครับกั้งเนี่ยหลังๆออกงานเป็นไงบ้างตื่นเต้นหรือเปล่าว่าเป็น The Star เต็มตัวขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้
ก็สนุกสนุกดีครับเรารู้สึกเหมือนว่าพอเราได้เจอทุกคนเราได้เล่นแล้วเหมือนคนดูยิ้มตามเราก็มีความสุข
แล้วมาเล่นคู่กับพี่ๆอย่างเงี้ยโดยเฉพาะแบบสองคนนี้ออกงานด้วยกันบ่อยหลังๆนี่คืออะไรยังไงทำไมถึงมาคู่กันได้
ตอนแรกก็เก่งๆบ้างครับแบบสมมติเราได้ร้องเพลงกับรุ่นพี่ใช่ไหมครับอย่างรุ่นพี่พี่ฮั่นเนี้ยครับตอนแรกที่อยู่ในบ้าน The star ก็เป็นพี่ที่เป็นไอดอลของผมเหมือนกันแล้วก็
ได้ร้องคู่กันด้วย
ใช่พอได้ร้องคู่กันแล้วพี่เขาก็ให้กำลังใจผมก็หลายๆอย่าง
แล้วได้ข่าวว่าเธอซื้อตุ้มหูให้เขาเหรอ
อะไรอะ
อะไรคืออะไร
อันนี้
ไม่ใช่ พอดีน้องเขาเนี่ยมีเหตุการณ์อุบิเหตุเขาเรียกว่าอะไรตุ้มหูน้องหาย
อ๋อเหรอทะเลครับ
ร้องไห้เกรซิกตุ้มหูหาย
แล้วน้องก็แบบเขาเรียกว่าเครียดแบบนู่นนี่นั่นมากแล้วพอดีผมก็เป็นคนที่แบบ พอดีอันไหนที่เราไม่ได้ใช้จริงๆเรามีเราก็แบบคิดว่าแบ่งให้น้องได้เราก็แบ่งให้อะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงแต่แก๊งผู้ชาย The star เจาะหูกันเกือบทุกคนเลยเนาะ
ครับ
ฝากผลงานนิดนึงจะมีอะไรใหม่ๆให้เราได้ติดตามดูบ้าง
กั้งครับมีซิงเกิลแรกแล้วครับชื่อเพลงว่าจับครับผม
จับตรงไหนบอกเปล่า
มันเป็นท่าเต้นอย่างเงี้ยจับอย่างนี้เลยครับจับตรงไหนก็อยากให้รอดู MV ครับผมแล้วก็เพลงนี้เป็นซิงเกิลแรกที่กั้งก็ ทุ่มเทมากๆแล้วก็เรียนเต้นแล้วก็เรียนร้องมากๆครับก็อยากให้ทุกคนฟังนะครับผม
ครับผมยังไงก็ฝากผลงานด้วยกันนะฮะซิทคอมนัดกับนัดครับก็ฝากด้วยเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีซิงเกิลใหม่ออกมาให้ได้ฟังกัน
ผม ซีดี
ครับผมก็อยากให้แฟนๆรอติดตามนะครับก็ตอนนี้ผมยังไม่มีซิงเกิลออกมาแต่ก็อยู่ในขั้นตอนระหว่างการคุยครับก็ฟังเพลงจับของพี่กั้งไปก่อนแล้วกัน ครับ
ก่อนที่จะทิ้งท้ายเบรกนี้เขามีการแบบว่าเพลงเต้นโรมิกซ์มาให้เพื่อเขาทั้ง3คนเลย
แจมแจดันแจมว้าวเนื้อบัดนาวนั้นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ เธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันจะเพลินเธอบิดแรงเหลือเกินบิดกันทุกวันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมา
โอ้โหสามหนุ่มขาแดนนี่ต้องบอกว่าแซ่บจริงๆอ่ะอยากคุยรวมแล้วล่ะอีก6หนุ่ม6สาวหรือเปล่าก็ไม่รู้
มาแล้วมาแล้ว
ครับเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวครับเมื่อกี้ครับผมฟังอยู่ไม่พอใจมากครับ
ทำไมครับ
ผมไม่พอใจมาก
อะไรตั้ง
พวกนี้ว่าพี่ชายผมได้ไง ระวังครับพี่ชายผมคนก้าวร้าวนะครับผม
พี่นี่คือคนฉุนเฉียว
คือก้าวไปตรงไหนนี่ร้าวตรงนั้นครับ
เอาแล้วเอาแล้วฮาไปแล้วพอแล้วพอแล้ว เฮ้ย พ่อถัดจะฮาป่ะ
อยากคุยรวมมาคุยรวมเลยดีกว่า
ต้องเป็นสัปดาห์หน้าแล้วที่คุยรวมกันสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ที่เกิดขึ้นของพวกเขาด้วย
ครับ
คอนเซปต์เลยนะ10 ปี Love เลยนะ Love
10 years of love The Star
10 years of love
ถูกต้องนะคะ
นะเดี๋ยวเราเมาส์มอยกันต่อเทปหน้าก็แล้วกันวันนี้ขอบคุณสถานที่ด้วยกับทัสคานิไทยควิซีนด้วยนะฮะ
จ้าแล้วสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่เนาะหมดนี่เลย
เที่ยง 25 ช่อง 5วันเสาร์กับรายการป้าบ้า
เคยออกงาน กับตั้มตั้มมันก็จะปลื้มสาวชุดขาว
สาวชุดขาวคือใคร
แต่เขาก็ได้เบอร์สาวชุดขาวนั้นมาจนได้
พี่ฮันตอนนั้นพี่ฮันเป็นโรค โรคลิซิโดวง